ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่หกเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้คนตกไปหนึ่งตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างเดนมาร์กเจอกับสกอตแลนด์นะครับผมได้คนตรงให้รองสกอตแลนด์ไปในราคาหนึ่งลูกนะครับนี่ได้ย้ำเพิ่มไปหนึ่งราคานะครับได้รองราคาครึ่งขั้วไปด้วยนะครับสรุปว่ากินเต็มและบวกมาสองเด้งสองราคาเลยนะครับคู่นี้จบเกมเสมอกันไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ตามคาดนะครับต้องยินดีกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับบวกกันมาพอสมควรเลยนะครับในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม วี ไอ พี ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้หนึ่งคู่นะครับเป็นบอลโลกโซนยุโรปนะครับเป็นคู่ระหว่างไอร์แลนด์เจอกับฮังการีนะครับไอร์แลนด์อยู่อันดับที่หกสิบของโลกนะครับส่วนฮังการีอยู่อันดับที่สามสิบแปดของโลกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลาที่หนึ่งสี่ห้านาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าไอร์แลนด์เปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับมาดูฟอร์มสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมกันเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างไอร์แลนด์สามนัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะหนึ่งนัดและเสมอไปสองนัดนะครับส่วนนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับลักซัมเบิร์กมาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับฟอร์มรวมก็ดูโอเคนะครับส่วนทีมเยือนอย่างฮังการีสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะหนึ่งนัดและแพ้ไปสองนัดนะครับในนัดล่าสุดบุกไปเอาชนะอาเซอร์ไบจันมาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับฟอร์มรวมยังดูค่อนข้างแย่นะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับ เจ้าบ้านอย่างไอร์แลนด์จะไม่บอบสามสี่สามนะครับตัวหลักๆก็จะมีนาธานคอลลินเมดโดเออร์ตี้และก็อีวานเฟอร์กูสันนะครับส่วนทีมเยือนอย่างฮังการีจะไม่บอบสี่ห้าหนึ่งนะครับนำทัพมาโดยมิลอสเคอร์เคสโดมินิกโซบอสไลและก็โรลันซันไลนะครับสำหรับเกมคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมผมชอบไปทางทีมเยือนอย่างฮังการีมากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้ฮังการีดูดีกว่าและมีโอกาสที่จะเบียดเอาชนะไปได้นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ใส่ฮังการีไปในราคาเสมอนะครับยังมีครั้งนะครับผมต้องให้ใส่ฮังการีไปในราคาเสมอนะครับผมมองว่าอยู่ทีมเยือนน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจะจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ